ในปัจจุบันนี้นะคะ รูปแบบของสแกมเมอร์ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือเทคนิคการหลอกลวง ซึ่งก็ยังมีคนที่หลงเชื่อกันอยู่นะคะ โดยในส่วนของตำรวจภูธรภาค 5 นั้นสามารถจับกุมแก๊งสแกมเมอร์ได้แล้ว 20 คดี ซึ่งก็มีลักษณะในการหลอกให้ลงทุน โดยได้คืนเงินให้แก่ผู้เสียหายได้ทั้งหมดด้วยค่ะ
หลอกให้กลัว หลอกให้โลภ หลอกให้อยากได้ของดีของถูก ยังคงเป็น 3 รูปแบบหลักของการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสแกมเมอร์ แต่เทคนิคการหลอกลวงเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะการหลอกให้ลงทุนที่มีมูลค่าความเสียหายสูงที่สุด ซึ่งแก๊งสแกมเมอร์จะเริ่มจากการปลอมเป็นคนสอนลงทุนทางออนไลน์ ก่อนชักชวนลงทุน และเชิญเหยื่อเข้าร่วมกลุ่มแชทที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ได้จากการลงทุนในมูลค่าสูง จนเหยื่อหลงเชื่อว่าได้เงินจริง และเริ่มลงทุน ทั้งที่สมาชิกในกลุ่มแชทเป็นกลุ่มคนเดียวกัน แต่ใช้หลายบัญชีเพื่อให้เหยื่อตายใจ เมื่อเหยื่อเห็นจำนวนเงินที่ลงทุนผลิดอกออกผล ก็อยากยุติการลงทุน แก๊งสแกมเมอร์จะใช้กลอุบาย ให้เหยื่อจ่ายค่าภาษีการนำเงินเข้าประเทศ และจะหลอกต่อไปเรื่อยๆ จนเหยื่อหมดตัว
พอโอนไปแล้วก็บอกพอถึงประเทศไทยจะต้องปลดล็อกเอาเงินเข้าประเทศไทยก็จะหลอกอีกหลอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลอกไปจนกว่าเหยื่อจะรู้ตัว หรือจนกว่าเหยื่อจะหมดตัวคำว่าหมดตัวของเหยื่อเนี่ยไม่ใช่หมดแค่เงินในบัญชีนะครับเอาที่ไปเข้าแบงก์เอาที่ไปจำนองขายบ้านขายรถเพราะเห็นละเงินกำลังจะมาละ20 ล้าน30 ล้าน40 ล้าน เสียอีกนิดเดียวเสียอีก300,000เสียอีก500,000เสียอีก300,000เขาเรียกกินยันกระดูกครับกินยันสมบัติที่มีอยู่ฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว
รัฐบาลได้ประกาศให้การปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกับทุกหน่วยงาน เปิดวอร์รูมปฏิบัติการเฝ้าระวัง และดำเนินการจับกุมแก๊งสแกมเมอร์อย่างทันท่วงที ซึ่งในส่วนของตำรวจภูธรภาค 5 จับกุมได้แล้ว 20 คดี และคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายได้ทั้งหมด นอกจากนี้ได้มีการเฝ้าสังเกตบัญชีที่เปิดใหม่ หากพบมีลักษณะเข้าข่ายบัญชีม้า เจ้าหน้าที่จะดำเนินการระงับและพูดคุยกับผู้เสียหาย ขณะที่กลอุบายที่แก๊งสแกมเมอร์อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ หลอกผู้เสียหายว่ากระทำความผิดนั้นพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอน เพราะหากประชาชนทำความผิด เจ้าหน้าที่จะดำเนินการออกหมายเรียกตามกระบวนการเท่านั้น
เยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า ต้องไม่เชื่อ ไม่มีใครที่จะถ้าเกิดการลงทุนแล้วมันได้ผลประโยชน์ดีขนาดนั้นเนี่ย ไม่มีใครมาชวนเราเขาลงทุนเองแน่นอน การมาลงทุนและผลประโยชน์สูงขนาดนั้นมันไม่มีจริงในโลกนะครับแล้วก็เรื่องของความกลัว ไม่มีเจ้าหน้าที่ ของราชการหน่วยไหนโทรไปบอกว่าคุณถูกดำเนินคดี แล้วจะช่วยเหลือ ถ้าเราทำความผิดสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาทำการสืบสวนสอบสวนออกหมายเรียกออกหมายจับตามกระบวนการเท่านั้นไม่มีการโทรไปบอกไม่มีการโทรไปข่มขู่ยืนยัน นะครับถึงแม้เราจะทำความผิดเองก็จริงไม่มีโดยยิ่งบางหลายๆคนไม่ได้ทำความผิดเลยยิ่งยังตกใจกลัวฉะนั้นมันไม่มีฮะยืนยันว่าไม่มี
แม้เจ้าหน้าที่จะเดินเครื่องอย่างเข้มข้นและลดการส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือไปต่างประเทศ จนสามารถลดการกระทำความผิดเกี่ยวกับสแกมเมอร์ได้อย่างมีนัยสำคัญ แต่ความเสียหายยังคงทวีความรุนแรง ด้วยแก๊งสแกมเมอร์จะเปลี่ยนรูปแบบอยู่เสมอ และไม่ยอมแพ้กับการปราบปราม ประชาชนจึงต้องเรียนรู้ และไม่ตกเป็นเครื่องมือของขบวนการนี้ หากยินยอมและร่วมขบวนการ โทษรุนแรงทั้งจำทั้งปรับ